การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองพิจิตรหรือ PEA พิจิตรตั้งอยู่เลขที่ 90 ถนนบึงสีไฟ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร ปฏิบัติงานภายใต้ภารกิจ จัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้า และดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง โดยพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ตามค่านิยมองค์กร ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม บริหารงานโดยนายธวัชชัยจงทอง ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองพิจิตร ภายใต้การกำกับดูแลของนายอรุณเนียมรัตน์ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพิจิตร PEA พิจิตรให้บริการพื้นที่ครอบคลุมทั้งหมด 6 อำเภอ มีจำนวนผู้ใช้ไฟฟ้า 43,500 ราย มีจำนวนพนักงานและลูกจ้างทั้งสิ้น 84 คน เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในวันและเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.โดยไม่มีการหยุดพักเที่ยง PEA พิจิตรมีศูนย์ปฏิบัติการระบบไฟฟ้าพิจิตรโดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมสั่งการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้องให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และในกรณีที่ผู้ใช้ไฟฟ้าถูกงดจ่ายกระแสไฟฟ้า สามารถชำระค่ากระแสไฟฟ้านอกเวลาราชการได้ มีป้ายบ่งชี้เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงจุดบริการของ PEA พิจิตรได้อย่างสะดวก มีบริการขนส่งสาธารณะ เช่น รถสามล้อ บริการเรียกรถยนต์ส่วนตัวหรือ Grab Car และสามารถค้นหาสถานที่ได้จาก Google Map มีการกำหนดพื้นที่จอดรถจักรยานยนต์ รถยนต์ ให้แก่ผู้ที่มารับบริการ รวมถึงพื้นที่จอดรถบุคคลพิเศษ โดยมีกริ่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เพื่อให้ทราบความต้องการของผู้รับบริการ PEA พิจิตรได้จัดทำแบบสำรวจความต้องการความคาดหวังของผู้รับบริการ โดยนำผลสำรวจมาปรับปรุงสถานที่ให้บริการ เพิ่มจุดชาร์จรถไฟฟ้า EV Charging Station และเพิ่มพื้นที่สีเขียว ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจสำหรับผู้รับบริการ และมีการนำวัสดุที่เหลือใช้ภายในองค์กร มาประดิษฐ์เป็นที่นั่งสำหรับรองรับผู้มารับบริการ มีการกำหนดจุดสูบบุหรี่อย่างชัดเจนตามกฎหมาย และกำหนดมาตรการในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยการคัดแยกขยะให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อเป็นการส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด มีการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ Solar Rooftop ขนาด 25 กิโลวัตต์ เพื่อลดการใช้กระแสไฟฟ้าในช่วงเวลากลางวันของ PEA พิจิตร PEA พิจิตรมีป้ายแผนผังแสดงจุดก่อนเข้ารับบริการอย่างชัดเจน และมีป้ายผังขั้นตอนในการเข้ารับบริการ โดยมีการกำหนดผู้รับผิดชอบทุกระบบงาน มีศูนย์พรบข้อมูลข่าวสารของราชการ มีพนักงานในการอำนวยความสะดวกณบริเวณจุดประชาสัมพันธ์ เพื่อสอบถามข้อมูลเบื้องต้นของผู้รับบริการ มีการออกแบบระบบงานให้ง่าย และสะดวกต่อผู้เข้ารับบริการ จัดสรรบุคลากรอย่างเพียงพอ โดยจัดตารางปฏิบัติงานของพนักงานในการให้บริการลูกค้า ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ โดยมีการให้บริการหลักอย่างครบถ้วน ได้แก่การรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า รับคำร้องทั่วไปอื่น ๆ และการรับชำระค่าไฟฟ้า ค่าธรรมเนียมอื่น ๆ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 16:30 น.ไม่เว้นพักเที่ยง มีจุดแสดงสินค้า OTOP เพื่อสนับสนุนสินค้าท้องถิ่น และจัดให้มีห้องรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ชั้น 2 มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้เข้ารับบริการตามเกณฑ์คุณภาพ คือ เก้าอี้นั่งรอรับบริการ การบริการกาแฟและน้ำดื่มฟรี จุดชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ฟรี จุดฟรี Wi-Fi แว่นสายตา รวมถึงมีการจัดระบบคิว พร้อมเจ้าหน้าที่รับรองเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้มารับบริการ PEA พิจิตรมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุในการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็นที่นั่งสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมถังขยะแบบเคลื่อนที่ได้ ทางลาดสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมราวกันตก และพื้นผิวสัมผัสต่างระดับสำหรับผู้พิการทางการมองเห็น ประตูเลื่อนอัตโนมัติ รถเข็นสำหรับผู้พิการ ห้องน้ำสำหรับบุคคลพิเศษ พร้อมสัญญาณเสียงและแสงสำหรับขอความช่วยเหลือ PEA พิจิตรมีการพัฒนางานบริการให้มีความทันสมัย พร้อมให้บริการในยุคดิจิทัล มีการนำระบบฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ภูมิศาสตร์หรือ GIS มาใช้ในการเก็บข้อมูล และค้นหาข้อมูลระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้า เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการ มีระบบเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนราษฎร์ทำให้สามารถขอใช้ไฟฟ้าโดยไม่ต้องร้องขอสำเนาบัตรประชาชน มีการใช้งานลายเซ็นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อเพิ่มความสะดวกแก่ผู้มารับบริการ PEA พิจิตรมีช่องทางการติดต่อสื่อสารกับผู้รับบริการหลากหลายช่องทาง เช่น 1129 PEA Contact Center Facebook Line Open Chat แจ้งไฟฟ้าขัดข้อง มีระบบจัดการข้อร้องเรียนที่มาจากทุกช่องทางของ PEA ผ่านระบบ PEA VOC System ระบบติดตามอัจฉริยะ VOC Alert Bot ผู้รับบริการสามารถดำเนินการใช้บริการชำระค่าไฟฟ้า แจ้งเหตุไฟฟ้าขัดข้อง รวมถึงแจ้งข้อร้องเรียนต่างๆ ด้วยตนเอง ผ่านระบบแอปพลิเคชัน PEA Smart Plus หรือ PEA eService อีกทั้งยังสามารถใช้ช่องทางชำระเงินแบบออนไลน์อื่นๆ ได้อีกด้วย PEA พิจิตรมีการระดมแนวคิดพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการทำงาน สามารถปฏิบัติงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งนวัตกรรมตาเทพเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดระยะเวลาการทำงานในการสำรวจงานขยายเขตปักเสา ให้มีความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็วทำให้ผู้รับบริการได้มีไฟฟ้าใช้รวดเร็วยิ่งขึ้น สร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้รับบริการมากยิ่งขึ้น และ PEA พิจิตรยังมีนวัตกรรม IK8 เครื่องปอกสายไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ ที่คิดค้นจากพนักงานในสังกัด PEA พิจิตร โดยเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดระยะเวลาในการปอกสายไฟฟ้า เพื่อทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับหม้อแปลง ส่งผลให้ผู้ใช้ไฟฟ้าที่มายื่นคำร้องขอตั้งหม้อแปลงไฟฟ้าได้ใช้ไฟฟ้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สร้างความพึงพอใจเป็นอย่างมากให้กับผู้ใช้ไฟ โดย PEA พิจิตรนำนวัตกรรมทั้ง 2 ชิ้น มาใช้งานร่วมกันในการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการให้กับผู้ใช้ไฟ เป็นมาตรฐานการทำงานแบบใหม่ให้กับองค์กร นอกจากนี้ PEA พิจิตรยังมีการยกระดับคุณภาพการบริการที่นอกเหนือจากภารกิจของหน่วยงานในการให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมกับพื้นที่ชุมชน ได้แก่ กิจกรรมชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA กิจกรรมบริจาคโลหิต กิจกรรมให้ความรู้แก่เยาวชน โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ชาวพิจิตร โครงการ PEA ตรวจสอบความปลอดภัยของระบบตู้น้ำดื่มภายในโรงเรียน โครงการสำรวจบ้านผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีผู้ป่วยและต้องใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองพิจิตร เรามีความมุ่งมั่นในการพัฒนากระบวนการปฏิบัติงาน บุคลากร และสถานที่ ตามวิสัยทัศน์ของ PEA ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน